หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ น้องๆทุกคนสุขใจกันได้เลยขอรับ เพราะพี่ไทยจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวด้วยกัน ไปกันเลยนะขอรับ เกาะเกร็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนนทบุรี โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาและขนมหวานแบบไทยๆ สัญลักษณ์ของเกาะคือ วัดปรมัยยิกาวาส วัดนี้ชาวมอญที่อยู่บนเกาะได้ร่วมใจกันสร้างขึ้น ที่วัดมีเจดีย์สีขาว ชื่อว่าเจดีย์มุเตา เครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียง แต่เดิมนิยมทำเครื่องใช้พวกโอ่งอ่าง แต่ปัจจุบันนิยมทำเป็นเครื่องตกแต่งสวยงามมากกว่า ถ้าหากอยากดูแบบเก่าต้องไปที่ศูนย์เครื่องปั้นดินเผามอญโบราณ หรือที่เรียกว่ากวานอาม่าน เมื่อเดินเที่ยวและจับจ่ายซื้อสินค้าจนเหนื่อยและหิว ก็มีอาหารให้เลือกกินมากมายเช่น ข้าวแช่ หมี่กรอบ ทอดมัน ส่วนของหวานก็มีทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทอง น้องๆขอรับไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันแล้ว ก็ได้เวลาเรียนรู้คำใหม่ในบทเรียนแล้วนะขอรับ เกาะ เกาะเกร็ด แหล่ง ท่องเที่ยว ชื่อเสียง จังหวัด ชาวมอญ เครื่องปั้นดินเผา เจดีย์มุเตา โอ่ง สวยงาม ปัจจุบัน ตกแต่ง สินค้า จับจ่าย วัดปรมัยยิกาวาส อาหาร ศูนย์ ข้าวแช่ หมี่กรอบ ทอดมัน ของหวาน ทองหยิบ ฝอยทอง ลูกตาลเชื่อม ขนมไทย สัญลักษณ์ นนทบุรี ก่อนที่พี่ไทยจะอำลาน้องๆวันนี้ เรามาทบทวนคำอ่านยากที่ได้จากการไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะขอรับ นนทบุรี อ่านว่า นนทบุรี ปัจจุบัน อ่านว่า ปัจจุบัน วัดปรมัยยิกาวาส อ่านว่า วัดปรมัยยิกาวาส สัญลักษณ์ อ่านว่า สัญลักษณ์ เกาะเกร็ด อ่านว่า เกาะเกร็ด เจดีย์มุเตา อ่านว่า เจดีย์มุเตา อย่าเพลิดเพลินกับการได้ไปเที่ยวเกาะเกร็ด จนลืมทบทวนภาษาไทยด้วยนะขอรับ สวัสดีขอรับ